ในรถคันนี้ห้ามห้ามใช้ชั่วคราวนะสิบวันเกินค่ามาตรฐาน จากกำหนดสามสิบไมโครกรัมสามสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ตรวจเจอหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ควันดำ
ใช่ครับ ไม่เกินสามสิบจึงจะอนุญาตให้ใช้
คือถ้าไม่แก้ไขมาเราก็จะไปลบให้เวลานำไปใช้
อันนี้เราตรวจได้เท่าไหร่
คันเมื่อกี้เนี่ยคันนี้แหละครับอ่าหกสิบสอง
ครับวันนี้ ผมพร้อมกับส่วนราชการโดยเฉพาะทาง ของขนส่งจังหวัดนะครับแล้วก็ทางปภจังหวัดแล้วเจ้าท่าแหลมฉบังนะฮะในการร่วมกันในการตรวจ ฝุ่นควันที่ออกจากท่อไอเสียรถยนต์นะครับซึ่งเป็นมาตรการหนึ่งในเรื่องการ ควบคุมดูแลค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ของจังหวัดชลบุรีของเรานะครับซึ่งณปัจจุบันยังมีค่าสูงนะซึ่งประกอบกันหลายส่วนเช่นการเผาไฟป่านะฮะการ ควันที่เกิดจากการก่อสร้างควันที่เกิดจากท่อไอเสียรถยนต์นะครับวันนี้ก็เป็นการวัดในเรื่องท่อไอเสียรถยนต์ซึ่งเราได้มาตรวจกันที่ท่าเรือแหลมฉบังซึ่งมีรถขนส่งจำนวนมากนะทั้งรถบรรทุกรถหกล้อรถสี่ล้อต่างๆนะครับ ซึ่งในวันนี้จากการตรวจก็ก็พบนะฮะพบพบ ค่าเปอร์เซ็นต์ที่เกินนะฮะอย่างเช่น กฎหมายกำหนดให้ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราพบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เราก็มีมาตรการในการ สั่งงดใช้ชั่วคราวนะจนกว่าเขาจะปรับปรุงดูแลหรือทำให้ค่าปกติโดยการไปตรวจซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นการควบคุมนะครับไม่ให้ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ในจังหวัดชลบุรีเราสูงเกิน กว่าค่ามาตรฐานนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยวันนี้ก็ยังไม่ค่อยดีนักนะวันนี้ผมยืนอยู่ในที่แหลมฉบังนี่ก็ประมาณ สี่สิบห้า นะครับซึ่งค่ามาตรฐานไม่เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์นะก็ยังมีเกินอยู่บ่อวินก็ประมาณ หกสิบ ชลบุรีก็ประมาณ สี่สิบ กว่าๆนะฮะซึ่ง ก็เป็นค่าที่ยัง ก้ำกึ่งก้ำกึ่งออกออกจากสีเหลืองๆอยู่นะฮะสีเหลืองสีส้มสีแดงเราสีเหลืองๆอยู่นะครับทั้งนี้ก็เป็นการควบคุมมลพิษอย่างที่ได้นำเรียนนะครับส่วนบรรยากาศทั่วๆไปนะครับเมื่อสองวันเนี่ยค่า พี เอ็ม เรา ลดลง ทั้งนี้เกิดจากกระแสลมที่ยังช่วยเรานะในการหอบออกสู่อ่าวไทยมากแต่วันไหนที่อากาศปิดก็จะลักษณะที่เห็นเนี่ยคือขมุกขมัวบ้างทั้งนี้เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกหลายปัจจัยทั้งมาจากประเทศเพื่อนบ้านทั้งจากการเผา ไฟป่าทั้งจากการก่อสร้างทั้งจากการขนส่งนะซึ่งเราต้องร่วมมือร่วมใจกันก็ขออนุญาตให้สื่อมวลชนช่วยประชาสัมพันธ์นะครับตอนนี้เราประกาศห้าม เผาทุกชนิดในเขตจังหวัดชลบุรีนะครับมีโทษนะมีโทษถึงจำคุกด้วยแล้วก็ทุกอย่างไม่อนุญาตทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเผา สุสานชนสถานเนี่ยก็ พบก็มีการสั่งพักใบอนุญาตนะครับในเขตป่าสงวนเผาเพื่อหาสัตว์ป่าต่างๆเราก็ไม่อนุญาตทุกอย่างไม่อนุญาตหมดนะครับตรงนี้ก็ต้องช่วยกันนะครับก็ขอบคุณพวกเราที่ช่วยกันเสนอข่าวในทางสร้างสรรค์เพราะว่าปัจจุบันนักท่องเที่ยวเราก็มาชลบุรีมากเราก็อยากให้เมืองเราเป็นเมืองสะอาดแล้วก็มีอากาศที่ดีนะครับ เราได้เราได้แจ้งเจ้าของรถไปว่า ภายในเมื่อเมื่อเมื่อก่อนกฎหมายบอกว่าเราให้สามสิบวันแต่ตอนนี้เราคิดว่าค่า พี เอ็ม มันสูงขึ้นทุกวันเราให้ภายในสิบห้าวันนะครับให้ไปดำเนินการให้เสร็จอย่างเช่นเจ้าของรถบอกว่าไม่ได้ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาเป็นเดือนแล้วก็ไปทำให้เสร็จนะให้ค่าปกตินะครับโดยมาวัดใหม่เมื่อวัดใหม่ในภายในกำหนดเราก็จะดึงป้ายที่เราสั่งห้ามใช้ออกแล้วก็สามารถใช้ได้ปกตินะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ผู้ประกอบการเข้าใจนะฮะแล้วก็ยินดีให้ความร่วมมือในวันนี้นะครับ ขนส่งก็มีความผิดนะเพราะว่ามัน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 ออนไลน์มันตรวจสอบได้นะดึงเองไม่ได้นะฮะต้องให้เจ้าพนักงานเป็นคนดึงออกตรวจสอบแล้วถึงดึงออกนะครับอันนี้ไม่ต้องห่วงดึงออกเมื่อไหร่ตรวจเมื่อไหร่เจอก็ความผิดสองเท่าเลยนะครับ
ครับช่วยฝากถึงเอ่อผู้ผู้ประกอบการรถนะครับในการดูแล
ครับก็ก็ฝากฝากไปอย่างที่บอกว่าทางผู้ประกอบการเดินรถทั้งหลายแหล่นะรถขนส่งรถหกล้อสี่ล้อรถบรรทุกต่างๆนะในช่วงนี้หรือทั่วไปเนี่ยก็ขอให้ตรวจตรา สภาพรถนะครับในกรณีใช้งานมานานในกรณีไม่ได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องต่างๆขอให้ดูแลให้ ตรวจสอบให้เป็นมาตรฐานด้วยนะครับเพราะเมื่อมีการสั่งใช้ชั่วคราวหรือสั่งใช้ถาวรเนี่ยท่านจะลำบากนะจะทำมาหากินไม่ได้เลยอันนี้ก็ฝากฝากด้วยขอให้ตรวจสอบ ทุกคันด้วยนะครับอย่าสุ่มตรวจเพราะว่าเวลาเราตรวจเจอขึ้นมาแล้วก็มันก็สะดุดต่อการประกอบธุรกิจอันนี้ขอฝากด้วยนะครับแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องการเผาหญ้าเผาป่าก็ห้ามด้วยนะครับอันนี้ก็ขอขอขอเรียนเพื่อประชาสัมพันธ์โดยทั่วไปนะครับ
ครับ